มาดามแป้งนางนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เปิดใจหลังทีมชาติไทยแพ้เวียดนามชวดแชมป์อาเซียนคัพ 2024 มาดามแป้งนางนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย กล่าวขอโทษแฟนบอลไทยหลังทีมชาติไทยชวดแชมป์อาเซียนคัพ 2024 พร้อมขอบคุณสโมสรที่เสียสละและสนับสนุนทีมชาติไทย หลังปล่อยผู้เล่นมาลุยศึกในครั้งนี้ แม้ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์สำหรับทีมชาติไทยพ่ายต่อเวียดนาม 2-3 สกอร์รวม 2 นัด 3-5 จบโดยการเป็นรองแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 ต้องกราบขอโทษแฟนบอลชาวไทยที่เชียร์ช้างศึกในวันนี้ เราพลาดไม่ได้แชมป์อาเซียน ทั้งที่เราเป็นแชมป์อาเซียนเยอะที่สุดแล้วก็เป็น 2 สมัยมาติดต่อกัน และวันนี้เราเล่นในบ้านเราด้วย ก็มองได้หลายมุม สิ่งแรกที่แป้งประทับใจคือยอดผู้ชมที่เข้าสนามคือเกือบ 47,000 คน ก็ถือว่าประชาชนคนไทย มีศรัทธาในฟุตบอลไทย แป้งต้องกราบขอบพระคุณ และยังได้เกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและชาวต่างชาติหลายคนก็มาชมเกมนี้ ซึ่งถือเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี เพราะอย่าลืมว่า 2 ครั้งหลังสุด เราได้แชมป์และสู้กับเวียดนามมาทั้งสองครั้ง รวมถึงวันนี้ที่สู้กับเขาอีก เราเสียเปรียบตั้งแต่เกมที่เราไปเยือนที่ภูโถที่แพ้มา 1-2 ทำให้เรากลับมาต้องชนะ 2-0 ต้องยอมรับว่าลูกแรกเราเสียเร็วไปหน่อย พอได้คืนกลับมากำลังจะดีเตอร์วีระเทพ ที่เป็นน้องรักก็มาโดน2ใบเหลืองเป็นใบแดง น้องก็เสียใจมากก็เป็นบทเรียน แป้งต้องกราบขอบพระคุณ เนื่องจากไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ต้องขอบพระคุณสโมสรที่เมตตา ส่งนักเตะมาให้ก็มีหลายสโมสรต้องขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นทีมอุทัยธานี FC แบงคอกยูไนเต็ดระยอง FC การท่าเรือ FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ดลำพูนวอริเออร์และราชบุรี FC รวมถึงอีกหลายทีม วันนี้จะเห็นได้ว่ามันต่างจากวันที่แป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทย เรามีนักเตะฟูลทีม วันนี้ในมุมของการไม่ได้แชมป์เราก็ยังได้เห็นเด็กที่จะเกิดใหม่ ไม่งั้นวันนี้เราก็คงไม่เห็นเบนจามินเดวิดอัครพงษ์ภูมิวิเศษ พาตริกกุสตาบสัน และน้องอีกหลายคนอย่างเสกสรรราตรี หลายคนก็ดีใจที่ได้มาติดทีมชาติชุดใหญ่ชุดนี้